เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มี5บวกกับ5เพิ่มขึ้นมาเป็น10เอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับ Kru MuMah เรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ เป็นการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักได้ค่ะ
พัฒนาความรู้ มี 28 บาท มีเงินนะคะ 28 บาท ต้องเก็บเงินเพิ่มอีกกี่บาท จึงจะซื้อดินสอสีกล่องนี้ได้พอดี ซึ่งดินสอสีกล่องนี้นะคะ มีราคาคือ 32 บาทนั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ 28 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 32 ก็คือมีเงิน 28 บาท ต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่จึงจะได้เท่ากับ 32 นั่นเองค่ะ หาคำตอบโดยใช้การนับทีละ 1 ก็ได้นะคะ เช่น จาก 28 เป็น 29 30 31 32 นับได้ทั้งหมด 4 ครั้ง จะได้ 28 บวก 4 เท่ากับ 32 ค่ะ ดังนั้นต้องเก็บเงินเพิ่มอีก 4 บาทนั่นเองค่ะ หาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ 32 ลบ 28 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม คำตอบเท่ากันเลยค่ะ คือ 8 ดังนั้นต้องเก็บเงินเพิ่มเพื่อซื้อดินสออีกแค่ 4 บาทนั่นเองค่ะ วิธีการลบนะคะ มีวิธีการคิดมากมายหลายคำตอบหลายวิธีเลยนะคะ แต่คำตอบและผลลัพธ์นะคะ ออกมาเท่าเดิม ผลลัพธ์ออกมาเท่ากันค่ะ ถึงแม้ว่าวิธีทำหรือวิธีการคิดนั้นจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกวิธีที่ง่ายที่สุดและเหมาะสมสำหรับเด็กๆ หรือเป็นวิธีที่เด็กๆเข้าใจนะคะ ในการหาคำตอบ แล้วเด็กๆพอจะทราบไหมคะว่า 59 บวกอะไรได้เท่ากับ 63 แล้วเลือกวิธีไหนเพราะเหตุใดคะ คุณครูนะคะ คุณครูขอเลือกวิธีการนับต่อค่ะ 59 บวกเพิ่มไปอีกเท่าไหร่จึงจะได้ 62 จะนับต่อ 59 นะคะ เป็น 60 61 62 เพิ่มขึ้นมาคือ 3 ค่ะ เลือกวิธีใด คุณครูขอเขียนว่า เลือก วิธี การ นับต่อ ทีละ 1 ค่ะ เพราะ คำตอบง่ายๆค่ะ เพราะง่ายดีค่ะ เหตุผลของเด็กๆแต่ละคนหรือวิธีการคิดของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกันได้นะคะ ไม่ผิดไม่ถูกค่ะ เราดูที่ผลลัพธ์นะคะ หาคำตอบ 20 ลบอะไรเอ่ย ได้ 15 ให้เรานับถอยหลังทีละ 1 นะคะ จาก 20 นะคะ จะได้ 19 18 17 16 15 คำตอบคือ เรากระเด้งถอยหลังไป 5 ครั้ง คำตอบคือ 5 นะคะ 20 ลบ 5 ได้เท่ากับ 15 ค่ะ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ 50 บวกอะไรได้เท่ากับ 20 และ 20 ลบ 15 คำตอบที่ได้คือ 5 เพราะฉะนั้น 20 ลบ 5 ได้เท่ากับ 15 ค่ะ ด้านล่างค่ะ 72 ลบอะไรเอ่ย ได้เท่ากับ 63 และเลือกใช้วิธีไหน เพราะเหตุใด สำหรับคุณครูนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการนับถอยหลังทีละ 1 ค่ะ 72 แล้วก็ 71 70 69 68 67 66 65 64 63 คำตอบที่คุณครูได้นะคะ คุณครูยกนิ้วขึ้นมา 9 นิ้ว คำตอบคือ 9 ค่ะ คุณครูจะเลือกใช้ วิธีเขียนตัวเล็กๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเขียนไม่พอค่ะ ใช้วิธี นับ ถอยหลัง ทีละ 1 นะคะ จาก 72 ค่ะ เพราะอะไร แน่นอนว่า เพราะง่ายสำหรับครูนั่นเองค่ะ เพราะง่ายดีนะคะ ซึ่งเหตุผลนะคะอาจจะแตกต่างกันออกไปจากของคุณครูก็ได้ หรือต่างกันออกไปจากของเพื่อนๆของเด็กๆเองก็ได้นะคะ หาคำตอบอะไรเอ่ยบวก 15 เท่ากับ 21 ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ 21 ลบ 15 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ 21 ลบ 15 ได้เท่ากับ 6 แสดงว่า 6 นะคะ บวก 15 ได้เท่ากับ 21 ค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ยบวก 9 ได้เท่ากับ 30 ใช้ความสัมพันธ์ในการบวกและการลบนะคะ เราจะได้ว่า 30 บวก 9 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ซึ่ง 30 บวก 9 นะคะ ได้ 39 ดังนั้น 39 ลบ 9 ค่ะ ได้เท่ากับ 30 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ด้านล่างนะคะ ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ อะไรเอ่ย ลบ ขอโทษค่ะ อะไรเอ่ย บวกกับ 8 ได้ 50 ความสัมพันธ์ของการบวกกับการลบในข้อนี้นะคะ คือ 50 ลบ 8 ได้เท่าไหร่ คุณครูจะช่วยเขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบให้นะคะ ชูขึ้นมา 8 นิ้วค่ะ หักออกไปทีละนิ้วนะคะ นับจาก 50 ค่ะ 50 แล้วก็ 49 48 47 46 45 44 43 และ 42 ค่ะ คำตอบข้อนี้นะคะคือ 42 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อด้านล่างกันก่อนนะคะ อะไรเอ่ยบวก 7 ได้เท่ากับ 64 ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเป็นดังนี้ค่ะ 64 บวก 7 ได้เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ชูขึ้นมา 7 นิ้ว แล้วนับ 64 ต่อค่ะ 64 แล้วก็ 65 66 67 68 69 70 71 ค่ะ คำตอบในข้อนี้นะคะคือ 71 นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าตัวที่อยู่ด้านหน้านะคะ เมื่อลบ 7 แล้วยังไงก็ต้องมีค่ามากกว่า 64 แน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ยลบ 20 ได้เท่ากับ 9 คะ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบมีดังนี้ค่ะ 20 ลบ 9 ขอโทษค่ะ 20 นะคะ บวก 9 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แน่นอนว่าค่าที่อยู่ทางด้านหน้าสุดนะคะ หรือค่าที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จะต้องมีค่ามากกว่า 20 และมีค่ามากกว่า 9 แน่นอนค่ะ 20 บวก 9 ได้เท่าไหร่ ชูขึ้นมา 9 นิ้วค่ะ นับต่อค่ะ 20 แล้วก็ 21 22 23 24 25 26 27 28 และ 29 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะตอบ 29 ค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ยบวก 24 เท่ากับ 30 ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ดังนี้ค่ะ 30 ลบ 24 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ 30 ลบ 24 นะคะ คุณครูขอใช้วิธีการนับ 24 ให้ถึง 30 แล้วกันนะคะ 24 นับต่อค่ะ 25 26 27 28 29 30 คำตอบที่ได้นะคะ คือ 6 ค่ะ แสดงว่า 6 บวก 24 นะคะ มีค่าเท่ากับ 30 นั่นเองค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจ แสดงวิธีคิด 59 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 67 ค่ะ เขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ดังนี้ค่ะ 67 ลบกับ 59 ค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ 67 ลบ 59 ได้เท่าไหร่คะ คุณครูจะนับ 59 ไปจนถึง 67 ค่ะ โดยการชูขึ้นมาทีละนิ้วนะคะ 59 แล้วก็ 60 61 62 63 64 65 66 และ 67 คุณครูชูนิ้วขึ้นมาทั้งหมด 8 นิ้วนะคะ แสดงว่า 59 นี้นะคะ บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 67 ดังนั้น 59 นะคะ บวก 8 ค่ะ เท่ากับ 67 อ่ะ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีในการใช้นะคะ จะได้มองเห็นชัดยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่2นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมบวก 35 เท่ากับ 44 ค่ะ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ดังนี้ค่ะ 44 นะคะ ลบ 35 ค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แล้ว 44 ล่ะคะ ลบ 35 ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณครูขอนับ 35 ไปจนถึง 44 โดยการเพิ่มขึ้นทีละ 1 นะคะ 35 แล้วก็ 36 37 38 39 40 41 42 43 44 คำตอบที่ได้นะคะคือ 9 ค่ะ เพราะคุณครูชูนิ้วมาทั้งหมด 9 นิ้วนั่นเองค่ะ จากโจทย์นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมบวก 35 เท่ากับ 44 แสดงให้เราเห็นว่า 9 นะคะ บวก 35 เท่ากับ 44 ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็น 81 ลบกับช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ 76 ค่ะ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ดังนี้ค่ะ 81 นะคะ ลบกับ 76 ค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แล้ว 81 ลบ 76 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เช่นเดิมค่ะ คุณครูจะนับ 76 ไปจนถึง 81 ค่ะ โดยการชูนิ้วขึ้นมาทีละนิ้วนะคะ เริ่มกันได้เลยค่ะ 76 แล้วก็ 77 78 79 80 81 ตอนนี้คุณครูนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาทั้งหมด 5 นิ้วด้วยกันค่ะ ตอบ 5 นะคะ จากโจทย์นะคะ 81 ลบกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ เท่ากับ 76 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 81 ลบ 5 เท่ากับ 76 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ช่องสี่เหลี่ยม ลบ 7 เท่ากับ 52 ค่ะ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ คือ 52 บวก 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วเด็กๆคิดออกหรือยังคะว่า 52 บวก 7 นั้นเท่ากับเท่าไหร่ ถ้ายังคิดไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเรามาคิดไปพร้อมๆกันค่ะ ชูขึ้นมา 7 นิ้วนะคะ นับ 52 ต่อไปค่ะ 52 แล้วก็ 53 54 55 56 57 58 59 คำตอบคือ 59 ค่ะ จากโจทย์นะคะ กล่องสี่เหลี่ยม ลบ 7 เท่ากับ 52 แสดงว่า 59 นะคะ ลบ 7 มีค่าเท่ากับ 52 นั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 128 การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ 46 บวกอะไรเอ่ยได้เท่ากับ 51 หาค่าโดยการใช้การนับทีละ 1 จาก 46 ค่ะ เราจะนับเป็น 47 48 49 50 51 นับได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 หรือเวลาเรานับนะคะ ค่อยๆชูนิ้วขึ้นมาทีละนิ้วค่ะ แล้วดูว่าเรานับได้ทั้งหมดกี่นิ้ว แล้วใส่คำตอบลงไปค่ะ คือ 5 ค่ะ 5 นิ้วหรือ 5 ครั้งนั่นเอง ก็จะได้ว่า 46 บวก 5 นะคะ ได้เท่ากับ 51 ค่ะ ต่อไปค่ะ 39 ลบอะไรได้เท่ากับ 36 ให้นับถอยหลังทีละ 1 จาก 39 ค่ะ แล้วเด็กๆนับได้กี่ครั้งและได้คำตอบเท่าไหร่ เขียนคำตอบลงมาให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ 29 บวกอะไรเอ่ยได้เท่ากับ 33 เราจะใช้การนับต่อทีละ 1 ค่ะ จาก 29 ค่ะ ค่อยๆชูนิ้วขึ้นมาทีละนิ้วพร้อมเขียนเลขนะคะ 29 แล้วก็ 30 31 32 33 เด็กๆ คะ เด็กๆ นับได้กี่ครั้ง และคำตอบจะตอบว่าอะไรคะ จะได้ 29 บวกอะไรได้เท่ากับ 33 อย่าลืมเติมคำตอบลงไปให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ 57 บวก 57 ลบอะไรเอ่ยได้ 52 นับถอยหลังทีละ 1 ค่ะ นับถอยหลังจาก 57 ค่ะ ได้เท่าไหร่ ค่อยๆชูนิ้วขึ้นมาทีละ 1 นิ้วพร้อมเขียนเลขนะคะ 57 แล้วก็ 56 55 54 53 52 พอถึง 52 แล้วให้หยุดค่ะ เด็กๆนับได้ทั้งหมดกี่ครั้งคะ และคำตอบของ 57 ลบกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 52 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 129 แสดงวิธีคิดโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ 24 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 33 ถามว่า 33 ลบ 4 ขอโทษค่ะ 33 ลบ 24 เท่ากับเท่าไหร่คะ 33 นะคะ ลบ 24 นะคะ ลองนับ 24 ไปจนถึง 33 ค่ะ โดยที่เด็กๆจะเพิ่มขึ้นทีละ 1 และค่อยๆชูนิ้วขึ้นมาทีละ 1 นิ้วนะคะ 24 แล้วก็ 25 26 27 28 29 30 31 32 33 เด็กๆชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะ ใช่แล้วค่ะ ชูขึ้นมา 9 นิ้วตอบ 9 ค่ะ <coughs> ดังนั้นนะคะ 24 บวก 9 เท่ากับ 33 นะคะ ต่อไปค่ะ 36 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 44 สามารถเขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้อย่างไร เราก็จะนำ 44 มาไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ คำตอบก็จะเป็น 44 ค่ะ ลบกับ 36 ค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ 43 ลบกับกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 36 และ 36 บวกกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 43 แล้ว 43 ลบ 36 เท่ากับเท่าไหร่คะ นับ 36 ให้ถึง 43 ชูขึ้นมากี่นิ้ว ตรงนั้นล่ะค่ะ คือคำตอบ ต่อไปค่ะ 55 ลบกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 47 จะได้ว่า 47 นะคะ บวกกับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ ได้เท่ากับ 55 ค่ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า 55 ลบกับ 47 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ให้เด็กๆนะคะ นับ 47 จนถึง 55 แล้วเขียนคำตอบลงไปด้านล่างค่ะ ต่อไปค่ะ กล่องสี่เหลี่ยมบวก 6 เท่ากับ 62 62 ลบ 6 ได้เท่าไหร่คะ อันนี้คุณครูแนะนำว่าให้ใช้วิธีนับถอยหลังนะคะ ต่อไปค่ะ กล่องสี่เหลี่ยมค่ะ บวก 7 เท่ากับ 84 แสดงว่า 84 นะคะ ลบ 7 ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ แนะนำเช่นเดิมค่ะ เลขน้อยนะคะ ไม่ถึง 10 ค่ะ ให้เราชูนิ้วขึ้นมาแล้วนับถอยหลังนะคะ ต่อไปค่ะ กล่องสี่เหลี่ยมค่ะ ลบ 8 ค่ะ เท่ากับ 73 ค่ะ แสดงว่า 73 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่คะ เขียนคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะ และกล่องสี่เหลี่ยมลบ 9 เท่ากับ 81 แสดงว่า 81 บวกกับ 9 เท่ากับเท่าไหร่คะ คุณครูแนะนำให้ใช้วิธีนับต่อทีละ 1 ค่ะ ชูขึ้นมา 9 นิ้วและนับ 81 ต่อไปเรื่อยๆจนครบค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 130 แสดงวิธีคิดค่ะ จากข้อแรกนะคะ 55 บวกกับช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 63 แสดงว่า 63 ค่ะ ลบ 55 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า 63 ลบ 55 ได้เท่าไหร่ แล้ว 55 บวกกล่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ 63 คำตอบนะคะ ตรงนี้นะคะ จะต้องเหมือนกันกับตรงนี้นะคะ แสดงว่า 55 บวกกับอะไรคะ ที่มีค่าเท่ากับ 63 ค่ะ เดี๋ยวข้อนี้นะคะ คุณครูจะช่วยเด็กๆคิดนะคะ ในข้อแรก และข้อต่อๆไปให้เด็กๆลงมือปฏิบัติเองนะคะ 63 ลบ 5 นะคะ นับ 55 ให้ถึง 63 ค่ะ 55 ไว้ในใจ ค่อยๆชูขึ้นมาทีละนิ้วค่ะ 55 แล้วก็ 56 57 58 59 60 61 62 63 คำตอบคือ 8 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ 55 บวก 8 นะคะ ได้เท่ากับ 63 นั่นเอง ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ยบวก 7 ได้เท่ากับ 41 41 ค่ะ ลบ 7 ค่ะ ได้เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ ถามว่า 41 ลบ 7 ได้เท่าไหร่คะ แล้วจะทำให้เห็นว่ากล่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ บวก 7 เท่ากับ 41 แล้วกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ มีค่า ดังนั้น กล่องสี่เหลี่ยมนะคะ บวกกับ 7 เท่ากับ 41 อยากทราบว่าช่องว่างที่คุณครูเว้นไว้นะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ต่อไปค่ะ 88 ลบกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 79 แสดงว่า 79 นะคะ ลบ 88 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ แล้ว 79 นะคะ ลบ 88 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ แสดงให้เห็นว่า 88 ลบกล่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ 79 ดังนั้น 88 ลบกับ อะไรคะ ที่มีค่าเท่ากับ 79 ต่อไปค่ะ <coughs> กล่องสี่เหลี่ยมลบ 9 เท่ากับ 66 แสดงว่า 66 นะคะ ลบกับ ขอโทษค่ะ บวกกับ 9 นะคะ ได้เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ และ 66 บวก 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ หลังจากนั้นเราค่อยมาสรุปนะคะว่ากล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ลบ 9 เท่ากับ 66 ดังนั้น กล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ลบ 9 มีค่าเท่ากับ 66 กล่องสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อต่อไปค่ะ กล่องสี่เหลี่ยมบวก 9 เท่ากับ 58 แสดงว่า 58 นะคะ ลบ 9 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ คุณครูอยากทราบว่า 58 ลบ 9 เท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้ากล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้ากล่องสี่เหลี่ยมบวกกับ 9 นะคะ เท่ากับ 58 คุณครูอยากทราบว่า ดังนั้น กล่องสี่เหลี่ยมนี้ เมื่อบวกกับ 9 แล้ว กล่องสี่เหลี่ยมมีค่าเท่าไหร่ถึงบวกกับ 9 แล้วได้ 58 นะคะ ต่อไปค่ะ 85 ลบกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 77 แสดงว่า 77 นะคะ ขอโทษค่ะ 85 นะคะ ลบ 77 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม คุณครูถามว่า 85 ลบกับ 77 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งถ้า 85 นะคะ ลบกับกล่องสี่เหลี่ยมแล้วนี้ ได้เท่ากับ 77 ดังนั้น 85 ลบอะไรคะ มีค่าเท่ากับ 77
สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบอาจใช้การนับต่อหรือใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จากนี้นะคะให้เด็กๆนะคะทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 131 จนถึงหน้าที่ 134 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ